ไม่คุ้มจริงๆเหรอคะ
เออ อะไรนะ อืม อืม อืม
ประธานลู่คะ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดในวันนี้ของคุณคือปัดเป็น สามพันแปดร้อยแปดสิบ หยวน เบคอนพันแคนตาลูป แปดสิบ หยวน แซลมอนเซีย สองร้อย หยวน ออสเตรเลียล็อบสเตอร์ หกร้อย หยวน รวมกับค่าบริการอีกทั้งหมดคือ หนึ่งพัน หยวน ส่วนที่ เพิ่มมาอีก สองพัน หยวน ก็เพราะของหวานซูเฟล่จานนี้ จานนี้ฉันทำเองกับมือ นวดแป้งเองกับมือ ตอกไข่เองกับมือ ที่จริงวัตถุดิบก็ไม่ได้แพงอะไรมาก แต่ที่แพงคือ ค่าหัวจิตหัวใจของสาวน้อยคนหนึ่ง
เออถ้างั้นฉันกิน
ไม่คุ้มจริงๆเหรอคะ
เออ อะไรนะ อะไรคุ้มไม่คุ้มอะ
ความหมายของฉันคือ
อ๋อ
ของหวานจานนี้ไม่คุ้มค่า สองพัน หยวนจริงๆเหรอ
เออ คุ้ม
งั้นคุณลองชิมดูอีกหน่อยดีไหมคะ
ได้สิ
อืม
อ๋อ
อืม
อืม เออ
อืม ขอบคุณค่ะบอส ค่าใช้จ่ายทั้งหมด ห้าพัน ทานให้อร่อยนะคะ
ฮะทำไมห้าพันล่ะไม่ใช่สี่พันหรอกเหรอ
เสื้อผ้าไม่ต้องคิดเงินเหรอคะ ผมม้าไม่ต้องใช้เงินเหรอคะ เสื้อผ้าไฮเอ็นทั้งหลายแหล่ก็เอามาใส่หมดแล้ว ไม่สวยเหรอคะ
ฮะก็สวย
เอ๊ะ งั้นคุณก็รีบกินเถอะค่ะ กินเสร็จแล้วก็กลับไป
อ๋อได้ อืม
เฮ้ย เย็นหมดแล้วท่าทางไม่อร่อย
อืม
ฮะโอกาสหน้าเชิญมาใหม่นะคะ
เฮ้ย เออ
ปลาหิมะซอสกุหลาบ คุณลูกจอมเป๊ะดอกกุหลาบของคุณสดมากจริงๆนะคะ
อืม ฉันไม่ชอบให้เธอเรียกฉันว่าคุณลู่จอมเป๊ะ
ฮะ
เธอต้องเปลี่ยน
เปลี่ยน พี่จิน
ถึงมันจะฟังดูสนิทสนมไปหน่อยแต่ก็ฉันพอที่จะรับได้ เออ อืม
พี่จิน
เออ
น่าไม่อาย จินเหรอ
ที่คำเนี่ยชื่นชมหรือประชดนะ
ปลาหิมะซอสกุหลาบหกร้อยหยวน เห็ดเข็มทองย่างน้ำมันมะกอกกับไข่ออนเซนสามร้อยหยวน ยังมีอีกอย่างก็คือ คุณลองชิมสิ
ขนมของเด็กผู้หญิงฉันไม่สนใจหรอก
ฉันทำเองนะ ถ้าอย่างนั้น อืม ฉันก็คงต้องกินเองแล้ว อืมอืม อืม อืม อืม
อืม
อืม เปรี้ยวหวานกำลังดี อร่อยเป๊ะ
เหรอ
อืม
แต่ไหนๆเธอก็ทำมาแล้วจะให้เสียแรงเปล่ามันก็ไม่ดีอ่ะ
อืม
ฉันจะฝืนชิมให้ก็ได้ อืม
เป็นไงบ้าง
อืม อ๋อ น้ำตาลเคลือบแข็งเกินไปซานจาเปรี้ยวไปรสชาติก็พื้นๆ
เอ๊ะอืม
อืม ทำไมอะ
มานี่
อะไรเหรอ
มุมปากคุณมีน้ำตาลติดอยู่ค่ะ
อืม
ตรงนั้น
อืม
เฮ้ยมาฉันทำให้ทำให้มา อืม
อืม นี่หมายความว่า
ตอนนี้คุณเป็นฝ่ายรับ คุณต้องเปลี่ยนเป็นฝ่ายรุก
เฮ้
เดี๋ยวก่อนสิ อย่าขยับ ผมเธอก็เปื้อนน้ำตาล
ผมผมฉัน
อย่าขยับเธอมองไม่เห็นหรอก ไม่งั้นเดี๋ยวจะเปื้อนไปหมดนะ อย่าขยับ อาจเป็นเพราะตอนที่เธอทำเธอไม่ได้ระวังนะยังมีข้างหลังอีกนะ
อืม เออ คือฉันฉัน
หืม
ฉันมีจานยังไม่ได้ล้างอะ
โอ้ อืม เกือบไปแล้ว อ้ายจานช่วยชีวิต